สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทุบโกโก้นะครับ นี่นะครับผลโกโก้นะฮะเป็นผลสดเลยนะครับ ทุบส่งพรุ่งนี้เนาะ ผมปรับกล้องนิดนึงนะ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้แหละ มองเห็นไหม ต้องประมาณไหนดีเอ่ย อ๋อมันได้ต่ำแค่นี้ใช่ไหม โอเค โอ้มันได้ต่ำอยู่แค่นี้เนาะ สงสัยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งนี่ เอาให้มันต่ำกว่านี้หน่อย อ่ะวันนี้นะครับก็ พามาชมนะครับ ทุบผลโกโก้นะครับก็เพิ่งเก็บเมื่อเช้านะฮะ อ่ะเอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าไหม อ่า อันนี้ก็ เพิ่งแกะมาเมื่อกี้นะครับนี่ให้ดูก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องขยับมานี้ อึ๊บ พี่เอามาจากไหนอ๋อที่บ้านนี่เองนะ ของที่บ้านนี่เองปลูกไว้ ได้ยินได้ยินชัดไหม ถ้าได้ยินชัดอ่าคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าชัดนะครับ พี่อยู่ไหนครับ อ่าอยู่ตราดครับ อยู่ตราด ต่อเต่ารอเรือสระอาดอเด็กตราดนะครับ อยู่สุดภาคตะวันออกเลย อืม ผมอยู่สมุทรปราการโอ้ครับผม ผมเคยไปเที่ยวสมุทรปราการอยู่ช่วงหนึ่งนะ ตอนนั้นไปเมืองโบราณ ผมอยู่น่าน โอ้ ทางบ้านฝนตกไหม ที่บ้านผมเนี่ยฝนตกนะ เมื่อกี้ขับรถออกไปตลาด โอ้โห ฝนไม่ตกเลย อะไรอะ ผมคุยกับพี่อยู่นี่แหละ ฝนตก อ๋อ ครับ มีลมหนาวเนาะ มีลมหนาวลงมาไม่กี่วันเองนะ แป๊บเดียวฝนเทลงมาเลย ผมเพิ่งติดตามพี่เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ก็ ทำเกี่ยวกับสวนนี่แหละเนาะหลักๆเลยนะครับ แค่นั้น อ๋อ สมุทรปราการพี่ได้ไปปากน้ำไหมงานเจ็ดอ๋อ ผมเหรอผมไม่ได้ไปนะ ที่เขาตอนนั้นเขาเรียกว่าเมืองโบราณอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วโอ้ยนานมากๆแล้วที่เคยไปเนาะ งานเจเอ้ยงานเจดีงานเจดี อ๋ออยู่บ่อวินนี่เอง เฮ้อยุงเริ่มมาละ ยิ่งเย็นเนาะยุงก็ เริ่มเยอะ ผมไปแล้วนะครับ อ๋อ โอเคครับผม อื้อหือ ยุง ยุงเริ่มมา <laughs> อึ๊บอ่า พี่จะเอาไปทำอะไรครับ เอ่อ เอาไป อันเนี้ยเนาะ คือพี่เนี่ยส่งแบบว่ายังไงอะ ส่งเป็นเมล็ดเนาะ เขาก็จะเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ แล้วทีนี้นะฮะ เขาก็เอาไปทำอะไรล่ะ เป็นผงโกโก้ ผงโอวัลตินที่เรากินกันทุกวันนี้นี่แหละนะครับ ก็มาจากผลโกโก้ตัวนี้นะครับ เม็ดมันกินได้นะครับ แต่ว่ามันได้เราได้แค่อมนะ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ เนี่ยเนื้อจะฉ่ำๆแบบนี้นะ อื้อหือ ฉ่ำมาก เดี๋ยวต้องไปหายากันยุงก่อน โอ้ยุงมาเพียบเลย นี่นะพุทธโกโก้มาตรงนี้มามาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวยากันยุงอยู่นี่ละ อ๋อ <laughs> ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ค่อยๆทำไปนะครับ คือ เราทำเป็นยังไงล่ะ เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ใน การทำ YouTube เนาะ ค่อยๆทำไปนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งนะ เรื่องพวกนี้ แต่อาศัยแบบว่า อ่า ประสบการณ์เนาะ ช่วงนี้ผมเพิ่ง เพิ่งเปิดมา ได้ประมาณเท่าไหร่ปีหนึ่งแล้วนะ ผมก็ยังมีอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้มีเวลาออกไปถ่าย เนาะ มันก็เลยแบบทำอีกช่องหนึ่งนะครับ อยู่กับบ้านเนาะ ก็เลยเป็นช่องสวนช่องนี้ขึ้นมา ทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ บอกหน่อยได้ไหม ผลโกโก้นะครับ เดี๋ยว เราเอ่อ แกะแบบนี้เสร็จ นี่นะ ฟัน ฟันมาแล้วเนาะ เอ้ย ไม่ได้ฟันนี่ เราเฉาะออกมาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเฉาะหมดเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาเมล็ดข้างในเนี่ยนะครับผมออกมานะฮะ อ๋อ ทำเกี่ยวกับเกม พี่เมื่อก่อนพี่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะ จริงๆแล้ว จนตอนนี้พี่ก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะ แต่ว่า ไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนนี่ เอ่อ อะไรล่ะ อยากเล่นเกมเพื่อนหลายๆคนนะครับ ตอนนั้นนี่เป็น อาร์ วี แล้วที่มันออกมานะ โอ้โห ตั้งสมัยนั้นนี่พี่อายุ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สิบห้า ใช่ไหม ช่วงนั้นพี่อายุ สิบห้า นะครับ เกม อาร์ วี นี่กำลังมาแรงเลย อืม ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะตกเทรนเท่าไหร่ใช่ไหม อาร์ วี เนี่ย เมื่อก่อนพี่ชอบมากเลย เขาเรียกอะไรนะ จี ที เอ นะ จี ที เอ San Vice City พวกเนี้ย โอ้โห ทำ YouTube ได้สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะอ่าทำต่อไปนะครับ ดีนะ ทำไปเถอะเนาะทำแล้วเราไม่เดือดร้อนตัวเองนะ YouTube ทำในสิ่งที่เราชอบเนาะ ก็มันจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ เมื่อก่อนพี่เองอะไม่คิดว่าจะทำ YouTube หรอก พี่อะเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยาน พี่ก็เลยทำช่อง YouTube ขึ้นมา สมัยพี่เรียนเนี่ยนะ ก็ อยู่ในสถานประกอบการเนาะ อ่าไปฝึกงาน อยู่ในห้องพักพนักงานนี่แหละนะ แล้วทีเนี้ยเนาะไม่รู้ว่าจะหาเพื่อนคุยยังไงดี ตอนนั้นมีโน้ตบุ๊กไปเครื่องหนึ่งเนาะพี่ก็เปิดโน้ตบุ๊กมาอัดคลิปสดๆเรียวๆเลย อืม นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของพี่นี่แหละ อ่ะมีคนมา
เอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะ เอ๊ะจ้า
ยัง
มาตรวจมาเช็คดูว่าฐานไหนตัว
ไม่รูดไม่รูดมาแล้ว
รูดยังไงอ่ะรูดก็เอาแบบนี้มาก่อนมันจะได้ดูว่ามันได้ไหม
นี่อย่างนี้
อ๋อเรารูดแบบนั้นนาไม่รู้ไงว่ามันใช้ได้มันต้องมาดูก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยว ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวรูดใส่ถุงนี่ไงเอาถุงเตรียมมาแล้ว เดี๋ยว ก็ที่แรกก็ว่าเออคงจะเอาเป็นลูกหรือเปล่าวะ มันอย่างนี้ก็จะได้ อ่ะเดี๋ยวรูดใส่ถุงเดี๋ยวอ่านเดี๋ยววันนี้ เอาอย่างนี้ เอามันทำเป็นยังไง
ยัง
อ๋อนู่น
พอดี
โอ้ต้องเยอะยัง
พอดีก็ทำด้วยไลฟ์สดไปด้วย
บ้าตาเลย
ทำ YouTube ช่องสวนไม่ช่องนะ
อ๋อมันโอ้ของอามันงอกเยอะอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
บางทีผ่ามาไม่งอกเป็นรากเลยแต่อันนี้ไม่งอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเนี่ยเอาเอานั่งไปนั่งกันไหนอะ
เออไม่ต้องเดี๋ยวอานั่งอย่างนี้แหละทำได้มันทำไปทำไปเถอะทำไปเดี๋ยวอาทำดูดิ
งั้นก็เอาเก้าอี้ไปก็ได้นี่นี่นี่อ่ะ
ทำไมอ่ะอาจจะทำไงอาทำไงก็มึงก็ทำไปสิอาทำแป๊บเดียวอ๋ออะไรโอเคอาทำเมื่อกี้มีคนมันโทรมา
นี่ไง เออ สบายสบาย อ๋อ
เออโทรถามน้าโต้งบอกว่ามันเป็นแก๊งฟ้องแก๊งเซ็นเตอร์เนาะ มันโทรมาเนี่ยบอกว่ามีคนอ่ะ บอกเอาชื่อบัญชีของอาไปเปิดอะไรวะเปิดบัญชีก็ว่ากลัวเป็นบัญชีม้า
อ๋อ
แล้วมันจะยังไง
ถ้าเบอร์ธนาคารจริงมันไม่ใช่เบอร์แบบเบอร์ชาวบ้านอะเบอร์ส่วนตัว
แล้วไอ้นี่ต้องเอาเอาต้องเอาทิ้งใช่ไหม
ทิ้งอานี่อาโยนอาใส่ของนี่
อ๋อ อาไม่รู้ทำไงไป
อืม
อย่างงั้นก็ลูกมาเรียบร้อยแล้วนี่ พออย่างนี้ใช้ได้อย่างนั้นไม่งอกนะอย่างนี้ ก็เราว่าเราเลือกมาอย่างดีแล้วนะ มันจะมีมั้งว่าว่ามีปนเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเปล่า
เปิดปนเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรฮะ
อ๋อแต่มันหลากมันไม่ได้ยาวมันงอกมันนิดบางทีมันลูกมันก็
โอเค อ่าอ่า
ก็พอเห็นก็เอาออกนะ แอนมาเชิญทำเลยมึงอ่ะอ่ะ นี่อยู่ฝั่งนี้ บางว่า
เอ้ยูทูบอะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วเอาเวลาว่างมาทำดีกว่า
อะไรนะยูทูบแบบไหน
ใช่นี่ไง
ไม่นะจริง
น้องเขาเรียนอยู่น้องเขาเรียนอยู่
อ๋อ
นี่ก็ทำเกี่ยวกับเกมไง เออไม่ค่อยมีเวลาทำก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเออ ทำในด้านที่เราแบบว่ายังไงอะ สนุกมีความสุขไปกับมันเนาะเออมันมันจะไปได้รุ่งไปได้ไกล
หอมปะ
ไม่ อืม
เปิดเพลงคนอกหักเลยเว้ย
ใครใครเปิดอะ
ผีไพ่มาเนี่ย
อยู่ไหนอ๋ออยู่นั่งนั่นเลย
เนี่ยเปิดในบ้านเออ พอดีว่า เขามากันไงวันนี้เขามาใส่ปุ๋ยยางมาตัดยางกันเนี่ยแล้วก็กลับคืนนี้มา
พ่อมันยังไม่มากันเนี่ย
ยาง ไปกันเมื่อตอน
นี่โทรคุยเล่นตะหม้อไม้เลยแม่ง กำลังจะต้มผักไอ้นั่นก็โทรมาชิด ยิบเที่ยง โทรบอกว่ามีคนชื่อกนกพรแซ่ลี่
โอ้โหเอ๊ะนามสกุลแซ่ลีคุณคุณ เอ้ยนามสกุลนี้เคยได้ยินตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวแซ่ลีซี
แซ่ลี่นะ
เออ
เออรู้ว่านามสกุลแซ่ลี่เอาเอาชื่อของอาไปเปิดบัญชี ธุรกรรมการเงินอยู่นู่นแน่ศรีสะเกษนู่นแน่
โอ้โห
เออเขาบอกเขาโทรมาจากธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าเปิดบัญชีอ่ะตอนสามโมง
อือหือ
สองโมงสามโมงอะไรเนี่ยแต่แม่งโทรมาห้าหกโมงแล้วโทรมาคำหาอะไรน่ะก็เอาเปิดไปใบหนึ่งแล้วก็บอก
กลิ่นเหมือนน้อยหน่า
เขาบอกเปิดไปใบหนึ่งแล้วก็ว่าไปเปิดไปเล่มแล้วก็บอกว่า ทางธนาคารเนี่ยมีอะไร มีการป้องกันอะไร
โอ้ย
ป้องกันไอ้อะไรเปิดบัญชีมาเอากูจะไปเปิดจะไปเอาเอาอะไรไปเปิดได้ไงวะน่ะไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ
ใช่
สำเนาเลยเปิดได้ไง
ใช่
เออกูบ้าป่ะวะน่ะก็พอดีเมื่อกี้โทรหาน้าโต้งน้าโต้งบอกเปิดไม่ได้หรอก
เออคนจริงๆหนาวมันก็เลย
มันก็เหมือนหลอกให้เราขู่ให้เราแบบกลัวอะไรนั่น
มันใจ
สารพัดสารเพเลย
เรื่องนี้มันก็มีงอกหน่อยเหมือนกันเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ไหน เอาอันนี้ทิ้งเถอะเนี่ย
เออมันแอนดูด้วยนะเผื่อมันมี
แอนลุกขึ้นเปิดไฟตรงนี้พี่หน่อย พี่อยู่ข้างตู้เนี่ย เปิดอีกดวง โอ้เมื่อเช้าเดินตะคริวมันจะจับข้างซ้าย
แล้วแต่มันมีปนเป็นเม็ดสองเม็ดไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของอายอย่างนั้นน่ะลูกเขียวปีเลยนะ แต่ว่ามันออกเหลืองๆหน่อยยังไม่ยังงอกหรือว่างอกมา
เออเออมันก็เกิดหลายๆอย่างน้ำด้วยได้ด้วยเนาะ
อืมงานเนี้ยเนาะ
น้ำไม่ถึงน้ำไม่พอโอ้ยโกโก้มันไม่ได้ทำง่ายๆนะ
มันต้องอะไรยังไงมันต้องศึกษา แต่ต้นนู้นน่ะ ต้นแห่ต้นตรงต้นลิ้นจี่มันได้น้ำประจำเลยนะ
เนาะ
ลูกเหลืองอ๋อยแต่ไม่มีงอกสักเม็ด
ดี อ่า
แต่ไอ้ต้นนั้นน่ะอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงต้นทุเรียนน่ะมันไม่เคยได้น้ำได้อะไรอะ
มันมีรากงอกใช่ไหม
รากงอกเต็มเลย
งั้นแสดงว่าน้ำไม่ถึง
ต้องเกี่ยวกับน้ำแน่ๆแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อมันต้องให้น้ำมันด้วยไหม
ใช่
เนี่ยสงสัยจะเกี่ยวกับน้ำ
อ่าอ่า น้ำไม่ถึงน้ำไม่ถึงถ้าเป็นอย่างนี้นะ
เออน้ำโอ้โหมันกินงอกไปทั้งลูกเลยอะรากยาวลูกยังเขียวอยู่เลย อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นอย่างนั้น แอนดูด้วยนะเอาใส่มันออกด้วยนะ
โอเคไปละ
ใส่มันตรงกลางนะมันเป็นเม็ดเม็ดแดงมันเป็นเม็ดเม็ดอย่างเดียว